อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่แปด ก็เนื่องจากช่วงเนี้ย อยากได้สายขนมตัวอื่นดูบ้าง เพราะว่าผมค่อนข้างผมเป็นคอสายขนมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือ มันเบื่อๆแล้วอะ คือมันเจอแต่สตรอเบอรี่ชีสเค้กเจอแต่องุ่นเอ่อเจอแต่ขนมนั่นนี่ยังแนวเดิมๆอ่ะวันนี้ก็หาแปลกๆมาบ้างก็คือ Fake Man ห้าสิบ Punch นั่นเอง เพราะว่าเป็นแบรนด์ ที่ทำน้ำยาขนมที่เห็นว่าโด่งดังเหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งเคยลองตัวนี้ Fake Man ตัวนี้ก็จะเป็นเค้กเสาวรส อ่าจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันเลยครับเอาไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า Fake Man เนี่ย เป็นน้ำยาของแบรนด์ฟิป อะไรวะ ห้าสิบ Punch ก็คือห้าสิบตัวนี้แหละ ก็คือเขาเป็นแบรนด์น้ำยาเมกอ่าน้ำยามาเลเซีย แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ เป็นมาเลเซียที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ อ่านี่ก็รอบขวด อ่า แล้วก็มีคำเตือนต่างๆนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสีนี่เข้มแป๊ดเลย แต่ผมว่ามันทำออกมาได้เป็นแนวแบบพวก Monster Jam Monster เลยอ่ะ คือไม่ได้หวานมากกำลังดี แล้วก็สูบกลิ่นหอมอร่อย และที่แปลกก็คือเขาใส่เสาวรสโรยมานะครับ เป็นหน้าเค้กเนี้ย อ่ะ ก็ตัวการ์ตูนน่ารักแบบนี้นะฮะ ใครดูด ห้าสิบ Punch ก็จะรู้กันดี สายขนมเขาก็เด็ดไม่แพ้กัน แต่ตัวเนี้ย มาเป็น พี จี วี จี เจ็ดสิบ สามสิบ นะฮะ ขอโทษที อ่า พอดีโค้ดมันบาง แล้วก็มาด้วยขนาด หกสิบ มิลลิลิตร แต่มาด้วยนิกหก ต้องบอกก่อนว่า มือใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะ นิกมันแน่นนะครับ แต่ถ้าใครเคยดูด Jam Monster นิกสาม สตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรต่างๆของ Monster Factory นิกสามอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยดูดได้สบายมาก แต่ถ้ามือใหม่ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อยนะครับ ก็ผมถือว่าอร่อยอ่ะ มันเป็นรสชาติที่แบบ คือก็มันไม่ได้มาออกเปรี้ยวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความหนืดน้ำยา อ่ะ เดี๋ยวขอตรงนี้บ้าง อืม อาจจะเห็นเลยนะฮะว่าเป็นสีที่เข้มแป๊ดขึ้นมาเลย แล้วก็มีความหนืดอยู่ เพราะว่าเป็น พี จี วี จี เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ก็ใส่คอยอาจจะมีปัญหา อ่า ต้องพักยาวหน่อย เพราะว่าเป็นน้ำยาที่ค่อนข้างสายขนมเนี่ยเขาจะหนืด อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดมกลิ่นหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็หนืดอยู่นะ กลิ่นมันเหรอ กลิ่นมันออกเป็น คล้ายๆฝอยทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นกลิ่นเสาวรสที่มันจะดูเหมือนออกความเปรี้ยวนะครับความเปรี้ยว กลิ่นเค้กถ้ากลิ่นนะผมยังไม่เจอเลย <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมหน่อยนะฮะ เออว่ะ กลิ่นเค้กอะพอตอนชิมนะกลิ่นเค้กขึ้นมาแล้วก็เสาวรสนี่ก็จะไม่ออกเปรี้ยวด้วยปกติเราจะเจอเปรี้ยวๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ออกเปรี้ยวเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกความคันคอขึ้นมานิดหนึ่งเลยเนื่องด้วยจากเป็นนิกหกนะแต่ว่าเป็นนิกหกสไตล์มาเลเซียก็เลย ผมก็เลยไม่ได้มองว่ามันกระแทกคออะไรสักเท่าไหร่นะครับเผลอๆยังไม่ถึงเจ้าพวกแจมมอนเตอร์ด้วยนี่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าไก่ใครมือใหม่เนี่ยจะต้องลดวัตต์หน่อยนะครับจะไปดูด ใครยังไม่รู้ว่าวิธีการสูบสายขนมที่ทำให้เราลื่นคอสูบสบายยังไงก็ไปติดตามไปค้นหารีวิวในในช่องผมได้มีมีบอกไว้อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมการสูบกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ขอตัดวิดีโอนะเพราะว่าวันนี้พอดีรีบงานเยอะ อ่ะวันนี้ผมจะใช้เป็นไวท์เท่าแล้วกันครับ แล้วก็เบิร์นนิดนึง อ่าแต่ผมขออนุญาตลดวัตต์หน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้างกระแทกคอนะครับ แต่ก็อยู่ในระดับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่ผมยังพอดูดได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบ คือถ้าใครไม่เคยอ่ะจะรู้สึกรู้สึกว่ามันคันคอนะฮะก็เลย ไม่อยากสูบกันอะไรเงี้ยแต่จริงผมก็ว่ายัง ยังห่างๆจาก นิกมาเลเอ้ยนิกนิกเมกานิกสามอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสูบแล้วกัน อ่ะไป อ่าฟังเสียงอ่ะเดี๋ยว อืม ขออีกทีหนึ่ง อืม เออแต่เวลาสูบไปเนี่ยคือกลิ่นเค้กจะมาเลยครับ แล้วก็ไม่เย็นด้วยคือกลิ่นเค้กจะมาชัดเจนแล้วก็ จะเป็นด้วยตามด้วยกลิ่นเสาวรสตอนพ่นออก นะฮะแต่ว่าตอนสูบเนี่ยไอ้ตอนชิมเนี่ยผมไม่ได้กลิ่นเค้ก แต่ปรากฏว่าพอสูบไปเนี่ยเค้กมาก่อนแล้วตามด้วยเสาวรสแต่ว่าไม่เปรี้ยวอย่างที่เราคิดนะครับ จะไม่เปรี้ยวอย่างที่เราคิดแล้วแถมโอเคด้วยนิกไม่ได้กระแทกคออะไรมากมายสำหรับผมนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ากระแทกคอแน่นอนนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่อยากทำคลิปให้มันยาวไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวคนดูจะเบื่อแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำยาที่ใครที่กำลังหัดสูบเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจมันหน่อยนะ nic มันมัน nic หกอะแน่นแต่เป็น nic มาเลบางคนไม่เคยสูบน้ำยาอเมริกาก็อาจจะไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะฮะไม่ไม่ไม่คอนี่ทำให้เกลียดได้ทำให้ไม่สามารถดูดตัวนี้ได้แต่ถ้าเป็นพวก pod พวก mod pod อะไรเงี้ยที่ใช้คอยโรงงานก็ลดลดวัตต์หน่อยนะฮะสักสี่สิบเริ่มจากสี่สิบห้าสิบวัตต์ก็จะสามารถสูบได้อย่างอร่อยอร่อยคือต้องบอกก่อนว่ากลิ่นกับรสชาติเนี่ยมาไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานเจี๊ยบบางทีมันเลี่ยนไปอะครับอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็อยู่ใน rate ที่ไม่ถึง nic สามอเมริกาที่ผมบอกมาตลอดคลิปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากน้ำยา Fake Man ห้าสิบ Punch อ่า ก็คือเสาวรสชีสเค้กนั่นเองอ่าอร่อยมากๆ confirm จาก MeeN SIAM Vape สี่แปด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย